คนที่ชอบเดินทางหรือใช้แผนที่บ่อย ไม่ควรพลาดฟังก์ชันนี้ การค้นหาสถานที่โดยใช้คำสั่งเสียง ไม่ต้องพิมพ์เลย แค่กดที่รูปไมค์บนแผนที่ มาลองดูกัน คลองน้ำใสกระบี่
คลองหลูดคลองน้ำใส คายัคกิ้ง อาจปิดแล้วเมื่อคุณไปถึง
คาเฟ่ใกล้ฉัน น้ำตกทีลอซู